คุณคิดว่าคุณเข้าใจสิทธิประโยชน์การว่างงานของประกันสังคมมากน้อยแค่ไหนคะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่สบายจังสเตชันคุยกันวันละนิดชีวิตชิวๆค่ะ ถึงแม้ว่าชีวิตช่วงนี้อาจจะไม่ชิวๆเหมือนช่วงที่ผ่านมา แต่ด้วยความเชื่อมั่น เราก็จะผ่านพ้นภาวะนี้ไปได้ค่ะ พี่จะมาแชร์ประสบการณ์ เรื่องเกี่ยวกับผลกระทบของโควิด -19 นะคะ พี่ทำงานโรงเรียนกวดวิชาเราก็ได้รับผลกระทบมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ว่ามาถึงปีนี้เราก็ตัดสินใจที่จะปิดสาขาที่พี่ทำงานอยู่นะคะ โดยนายจ้างเขาก็จ่ายเงินค่าชดเชยการว่างงานให้กับพนักงาน แล้วเราก็ไปรับเงินชดเชยการว่างงานอีกส่วนหนึ่งที่ประกันสังคมค่ะ ซึ่งก็เป็นแผนการที่พวกเราคิดว่าก็ทำได้ดีที่สุดแล้วนะคะ ทีนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คาดคิดไปทั้งหมดนะคะ พี่จะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็เล่าให้ฟังค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องไม่เซ็นใบลาออก นายจ้างก็จะต้องทำจดหมายเลิกจ้างให้กับพนักงาน ก็เลิกจ้างเพราะว่านี่แหละสาเหตุของโรคระบาดต้องการจะลดจำนวนพนักงานลงนะคะ นายจ้างก็จะดำเนินการ แจ้งไปที่สำนักงานประกันสังคมค่ะ เขตพื้นที่ถึงสาเหตุการสิ้นสุด การเป็นผู้ประกันตนของลูกจ้างนะคะ ต้องไปแจ้งที่เขตพื้นที่ อันนี้นายจ้างเป็นคนทำค่ะ ส่วนลูกจ้างนะคะ ก็อันดับแรกก็ต้องไปรายงานตัว ที่สำนักงานจัดหางานโดยรายงานตัวผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานจัดหางานค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปที่ประกันสังคมไปยื่นเรื่องนะคะ โดยใช้แบบฟอร์ม สปส 2-01/7 พร้อมด้วยเอกสารจดหมายการบอกเลิกจ้างและ สำเนาหน้าสมุดบัญชีค่ะ หลังจากนั้นก็ต้องมีการรายงานตัว ทุกๆ 1 เดือนที่เว็บไซต์ของสำนักงานจัดหางานนะคะ เงินชดเชยการว่างงานในช่วงนี้กรณีที่ถูกให้ออกจากงานนะคะ ก็จะได้อยู่ที่ 70% ค่ะ ของค่าจ้างเฉลี่ยที่นำมาคำนวณเงินสมทบประกันสังคมคือเพดานก็อยู่ที่ 15,000 บาทใช่ไหมคะ ก็จะได้เงินจากประกันสังคมเดือนละ 10,500 บาทค่ะ แต่ในเคสของพี่เนี่ยไม่จะไม่เหมือนกับคนอื่น เพราะว่าอายุเราเกิน 55 ปีต้องไปรับ สิทธิประโยชน์ชราภาพแทนค่ะ ซึ่งมันต่างกันมากเลยนะคะ กับสิทธิประโยชน์การว่างงานเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงนี้ถ้าเป็นช่วงอื่นก็อาจจะเฉลี่ยที่ไม่ได้ต่างกันกี่เปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับช่วงนี้ต่างกันมากเลย ก็คือ ดูแล้วคือคนอายุ 55 เนี่ย 55 ปีไปแล้วเหมือนกับว่าถ้าคุณตกงานนะ คุณก็ไม่ได้เงินว่า สิทธิประโยชน์การว่างงานตรงนี้นะคะ
ตรงนี้ ให้ อาจผ่อนให้เป็นเบา
พี่ก็ได้โทรไปคุยกับประกันสังคมมานะคะสำนักงานประกันสังคม call center ของเขาก็ให้คำตอบมาว่า กรณีที่เราอายุเกิน 55 ปีแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถได้รับสิทธิประโยชน์การว่างงานนะคะไม่ว่ากรณี ถูกเลิกจ้างหรือลาออกจากงานต้องไปรับสิทธิชราภาพนะคะซึ่งพี่ฟังแล้วว่ามันไม่สมเหตุสมผลนะเพราะเราอายุ 55 ปีกว่าจะถึง 60 ปีหรือเราก็มีสิทธิ์ที่จะตกงานแล้วก็ไปทำงานที่ใหม่ถูกไหมคะแต่ว่าตรงนี้คุณไปรับสิทธิชราภาพอย่างเดียวซึ่งมันก็ต่างกันนะสิทธิชราภาพเนี่ยถ้าเราส่ง180งวดเนี่ยได้ 3,000 บาทถ้าส่งมา 20 ปีก็ได้ประมาณ 4,000 กว่าบาทซึ่งก็มันต่างกับ สิทธิประโยชน์การว่างงานนะคะในช่วงนี้ได้ถึง 70% เลยล่ะค่ะสำหรับการถูกให้ออกจากงานถ้าเราออกจากงานก็อยู่ประมาณ 45% นะคะและในช่วงปกติจำนวนเปอร์เซ็นต์มันก็สูงกว่านะคะ ทีนี้ทำอะไรก็ไม่ได้แล้วล่ะค่ะอาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้สนใจศึกษานะคะแต่ก็ยังไงก็แล้วแต่ดูแล้วพี่ว่าไม่สมเหตุสมผลนะคะเพราะว่าเราจ่ายเงิน สมทบประกันสังคมเนี่ยเต็มจำนวนตลอดเลยยกเว้นในช่วงที่มีโควิด -19 ระบาดซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมเนี่ยเขาก็ยกเว้นให้ใช่ไหมคะแต่พอว่างงานปุ๊บคนที่อายุ 55 เนี่ยคือคุณไม่มีสิทธิ์ว่างงานนะคุณมีสิทธิ์ชราภาพอย่างเดียวอ่ะ มัน ไม่ค่อยเป็นเหตุเป็นผลเท่าไหร่นะคะซึ่ง สำนักงานประกันสังคมอาจจะต้องมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลตรงนี้ให้ชัดเจนเพราะว่าคนที่อายุเกิน 55 นี่ก็มีเยอะนะคะแล้วเขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน ตอนนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะก็ร้องเรียนไปเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับมาก็ไม่มีการติดต่อกลับมานะคะสิ่งที่ประกันสังคมควรจะทำก็คือประชาสัมพันธ์ให้ชัดเจนเรื่องนี้นะคะถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ บางทีประกันสังคมอาจจะลืมคนกลุ่มที่อายุ 55 ปีตอนว่างงานไปหรือเปล่าคะ 55 ปีจนถึง 60 ปีก็ยังมีสิทธิ์ที่จะว่างงานและหางานใหม่ได้นะคะก็อยากจะ ฝากถึงประกันสังคมด้วยว่ายังไงเนี่ยลองพิจารณา ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ทำขึ้นเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2564 ค่ะหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะคะและอาจจะเป็นแนวทางที่จะได้นำไปปรับปรุงแก้ไข ให้สมเหตุสมผลและเหมาะสมกับสถานการณ์ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะในคลิปถัดไปค่ะไม่ท้อค่ะไปต่อ